เธอมองอย่างนี้มองอย่างนี้ฉันแทบจะบ้า เธอมองจ้องฉันมองจ้องฉันเหมือนเธอจะฆ่า เธอมีอะไรมีอะไรก็คุยหน่อยนะ กลับมาบ้านที่ไรต้องภาวะ ธุระมีตั้งเยอะ งานก็มีตั้งแยะ เธอทำไมไม่เคยเข้าใจ ก็ฉันน่ารักอย่างเนี้ยเธอยังชอบทำร้าย ใครละมันจะทนเธอไหว วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่
ป๋ารังแกสาอยู่เรื่อยเลย
นี่ใครจะรังแกสาได้สาวจะสวยขนาดนี้ใครจะรังแกสาได้ลงจริงไหมจ๊ะ
เข้าปากก็
ตายตายตายถ้าในห้องมีใครเห็นเนี่ยได้จริงนะ
มานี่เลยนี่มาริสามาเลยนี่ก่อนจะทำงานเนี่ยมาไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวมีเรื่องจะต้องบอกก่อน <coughs> การงานเนี่ยนะมาริสานะจะบอกเลยว่ามันไม่เหมือนเรียนในห้องเรียนรู้ไหมเราจะต้องปฏิบัติจริงทำจริงสิ่งสำคัญเราจะต้องขยันอดทนมีมานะไม่เหลวไหลอย่าให้เสียชื่อเสียงมาถึงน้าได้เขาจะว่าว่าหลานน้าเนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องเสียชื่อเสียงไม่ได้นะจ๊ะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะสาจะทำเหมือนเต็มที่ค่ะ
ดีมากเอาเลย งั้นเรามาเริ่มฝึกงานกันที่แผนกบัญชีเลยนะมาริสาเดี๋ยวสักครู่เนี่ยจะมีคนมาแนะนำให้ว่ามาริสาเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีครับคุณอนง
อะไรแม็ก ฉันอยู่นี่นี่อยู่นี่สวัสดีฉันนี่ก็มองมาที่ฉันนี่ไปมองมาที่อื่นทำไมมีอะไร
ไม่สวยกว่าเออจะรับกาแฟไหมครับ
ยังยังไม่ถึงเวลาไปเลยไป รู้ไหมว่ากาแฟเนี่ยงบของเดือนนี้มันเลยเกินไปถึงขนาดไหนแล้ว กินอะไรกันให้มันประหยัดประหยัดหน่อยสิแล้วถ้าเกิดว่ามันมากไปกว่านี้ฉันจะเอาเงินเดือนแกที่มันมีอยู่น้อยนิดเนี่ยเอาหักออกมาเลย
อ้าว มาหักเรื่องอะไรล่ะคุณ ผมไม่ได้กินด้วยซะหน่อยไปหักคนที่กินนู่น
ไม่รู้ล่ะยังไงเป็นหน้าที่แกดูแลแกต้องรับผิดชอบนี่งานไม่เสร็จหรือยังไงฮะไปได้แล้ว
ผมผมไปก่อนนะครับ
ไป มาริสา ผู้ชายบริษัทเนี่ย น้าจะบอกเอาไว้เลยนะ ไว้ใจไม่ได้สักคนเดียว
น้องไปอยู่ไหน
เออต้องแม่งกาแฟแก้วเลย
ได้แค่เดียวนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มานี่สิ ทำไมมันได้แก้วเดียวเป็นไงกาแฟมันหมดเหรอ
อ๋อไม่ได้หมดแล้วครับ แต่ว่าผมอ่ะต้องทำตามนโยบายประหยัดของคุณอนงค์เขาครับเพราะว่าเดือนที่แล้วงบกาแฟของเรามันเกินครับ และถ้าเดือนนี้เกินอีกนะผมเนี่ยโดนตัดเงิน
อ่ะเดี๋ยวมันจะโดนได้ไงแล้วงบบริษัทอะ
ก็นั่นสิครับผมยังงงอยู่เลย มันอย่างนี้มันต้องใครกินใครก็ต้องสมควรจ่าย ถูกไหมครับ
ก็งบบริษัทจ่ายไม่ถูกเฮ้ยไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูกทำงี้มันไม่ถูกอย่างนี้ต้องคุยกันหน่อยเด้คุณอนงค์อ่ะ
ใช่ไม่ถูก
เออ
โอ้ยอย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยครับ
อืม
ขนาดหลานสาวแกที่มาฝึกงานนะ
อืม
ยังมาทำท่าทศกัณฐ์ใส่ผมตีหน้ายักษ์ใส่ผมอีกดู
ใครคุณอนงค์อ่ะ
แค่ผมเหล่หลานแกแค่นี้ไม่น่าเลย
โอ้ยเอาน่าอย่าไปทำให้แกต้องโกรธเคืองอะไรเลยอย่าไปเหล่ลูกหลานสาวแกก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องนะ
คุณพันธุ์ครับจะไม่ให้เหล่ได้ยังไงล่ะคุณพันธุ์ คุณมาริสาเนี่ยอือหือ ทั้งสาวทั้งสวย
อี
สเปคเม้งเลย
อ
อีีเลย
โอ้ย
นานๆทีเนี่ยสเปคเม้งเล
นานๆทีอ่ะเมื่อสองสามวันนี้ก็เห็นเหล่พนักงานข้างล่างไปเราบอกนานๆทีเออไปผู้หญิงสวยๆอะไรอีไปเอากาแฟมาให้ไป
ย อี
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อืม
เชิญหน่อยสิคุณตุ้มเอง
ตอบครับผมได้ครับเป็นเกียรติมาก
เมื่อกี้นี่นายว่าหลานสาวคุณอนงค์เนี่ย สวย
ให้มาริสาเป็นเลขาคุณพาชื่นก่อนนะคะคุณพาชื่นจะได้สอนงานให้ไปไหนเอาไปเป็นเพื่อนได้ค่ะสาจะได้คอยรับใช้คุณพาชื่น
แล้วน้องก็เตือนไว้แล้วล่ะค่ะว่าผู้ชายในบริษัทเนี่ยห้ามไปยุ่ง
คุณอนงก็เป็นอย่างนี้แหละมาริสาน่าจะรู้ดีกว่าพี่อีกนะ ในสายตาของคุณอนงนะ ต่อให้เป็นผู้ชายนะก็ <laughs> ก็มีดีทั้งนั้นแหละ เออพี่ว่าเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีไหมแล้วเราค่อยกลับบ้านเนาะ
แล้วแต่คุณพาเชื่อแล้วกันค่ะ
ดีละ
ร้านหนึ่งนะจ๊ะที่ป๋าพราวรีดพรีเซนต์อยากจะพาหนูมาเพราะร้านนี้มีทุกอย่างที่อร่อยอร่อยสมกับความตั้งใจมากแล้วก็ป๋า เฮ้ยไปไปไปทานร้านอื่นดีกว่าค่ะ
ทำไม
คะ
คือพี่เพิ่งแวะเข้าไปเมื่อกี้คือคือลูกสาวป๋าเองคืนเข้าไปเนี่ยบะไหลแน่นอนไปเถอะ
เหรอคะ ว้า ทำไมต้องมาจ้าเอ๋กันวันนี้ด้วยก็ไม่รู้
ตัวเจ้า
น่าเบื่อจังเลย
มันนี่เลยมันไม่เช้า
อืม สวยจังเลย เอออ้าวอุ้ย โอ้โหสวัสดีครับคุณอนง
ฉันเองแกตามไม่ฝาดหรอก
ครับ ครับผม
ไปไหนก็ไปฉันสิทำไมจะต้องมายืนคอยืดคอยาวเป็นยีราฟแถวนี้ด้วยฮะ
โถแค
แค่อะไรก็ไม่ต้องทั้งนั้นไม่ต้องมาอ้างอะไรเด็ดขาด
่
แล้วยิ่งตอนที่ฉันไม่อยู่ไปอบรมบัญชีเนี่ยนะ ถ้าฉันได้ข่าวว่าแกมาเกะกะอะไรแถวเนี่ย ฉันจะเอาเรื่องแกอย่างถึงที่สุด
อืมครับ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  อืม ไปอบรมบัญชี โอ้ยอย่างนี้สนุกสิวะ
ยังไงคุณอาก็ไว้สักคนเถอะนะคะ เพราะว่าคุณอนงเนี่ยฝากชื่นไว้อะค่ะฝากแล้วฝากอีก
แหมหนูพาชื่นก็ พูดเหมือนอาเป็นคนไม่ดีไปได้อาก็ไม่ได้จะทำอะไรให้น้องเขาต้องลำบากใจนี่
ขอบคุณค่ะคุณอาเพราะว่าชื่อเนี่ยเห็นเด็กนิสัยดีซื่อๆชื่อนะไม่อยากจะให้เขาใจแตก
เออ เออดูเหมือนหนูพาชื่นจะถูกชะตากับเด็กคนนี้มากนะ
ค่ะชื่นเห็นเขาเอาการเอางานดีมากอะค่ะ
อืม
ถ้าเราดูแลเขาดีๆต่อไปเขาก็จะเป็นพนักงานที่ดีสำหรับบริษัทเรา
อืมถูกต้องถูกต้องคนดีๆอย่างนี้น่าเลี้ยงดูไว้นะอ่า
นะคะ
เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนคนไปที่ฟาร์มโคนมสักทีอ่ะเป็นเปรมอยู่เรื่อยเลย
แม่ ก็ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนมนี่จ้ะ
กลัวแต่ว่ามันจะไม่ใช่แค่นมวัวนะสิ
อุ้ย ไม่ใช่โอ้โหเฉพาะนมวัวอย่างเดียว ผมก็เลี่ยนจะตายอยู่แล้วจะไปทานนมเลยโอ้
หืมให้มันจริงเถอะจ้ะกลัวว่ามันจะเป็นแต่นม
อืมถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมก็ ชอบอยู่คนเดียวนี่แหละ
อืมไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนี่แล้วว่าแต่เรื่องที่จะให้น้องสาวของพลอยเนี่ยมาฝึกงานว่าไงคะไปถึงไหนแล้ว
โอ้ตาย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 เกือบลืมนะลืมไปได้ยังไงนะน้องเมียแท้ๆ เอาอย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้สบมสบายมากอย่าห่วงด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องนมยากกว่าเยอะ
เธอมองอย่างนี้มองอย่างนี้ฉันแทบจะบ้าเธอมองจ้องฉัน วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ เอามาฉลองดีกว่า
อุ้ย คุณพันธ์ยังไม่กลับอีกเหรอครับ
โอ้ยก็รอพี่ตุ้มเมย์ไปส่ง พี่ตุ้มเมย์ขาไปส่งหนูพันธุ์หน่อยได้ไหมคะ
อืม
นะไปส่งหนูพันธุ์หน่อยนะแล้วหนูพันธุ์จะเลี้ยงแห้วกระป๋องฮะแห้วแช่อิ่มเลยฮะนะคะ
คุณพันธ์ ไม่ต้องมาเยาะเย้ยผมเลย คอยดูสักวัน ได้เห็นของดี
<laughs> โธ่ไอ้หมาเห็นเครื่องบินมีปลากระป๋องอยู่บนเครื่องบินเห่า ใบตองแห้งบนเครื่องบินด้วยเออ
สาเชิญจ้ะแหมโอ้โหตายตายสามาตั้งแต่ป๋าเจอสานะป๋านี่เปลี่ยนจากราชสีห์นะกลายเป็นหมา ป๋ามีความรักจริงนะจ๊ะนี่รักจริงหวังแต่งเลยนะเนี่ย
ป๋าปากหวาน
ป๋าพวกเจ้าชู้เบเบ้
คุณสาครับ รับกาแฟสักหน่อยไหมครับ
อ๋อไม่ละค่ะสาไม่ดื่มกาแฟขอบคุณนะคะ
เอองั้น งั้นเปลี่ยนเป็นน้ำอย่างอื่นก็ได้ครับ
ไม่ละค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรครับเออเออคุณสาครับ ไปทานข้าวผมไหมครับเพราะว่านี่ก็พักเที่ยงแล้วครับ
ไม่ละค่ะสาไม่ค่อยหิวพอดีเพิ่งกินขนมที่คุณพันธุ์ซื้อมาฝากยังอิ่มอยู่เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ใครซื้อฝากแล้วครับ
ก็คุณพันธุ์สง่าไงคะ ขนมนี่ไงคะ อร่อยนะคะทานสิคะ
ไม่หรอกครับ ขอบคุณคุณพันธ์ครับ
อะไรนะคะ
เปล่าเปล่าเปล่าครับ งั้นผมผมไปก่อนแล้วกันครับ ครับผม
อืมลูกดูสิ ร้านคุณอนงนี่ท่าทางขยันดีนะ เสียอย่างเดียว นายตุ้มเม้งอ่ะคอยจะรังควานก็รอกอติกอยู่นะสิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ เพราะชื่อเนี่ยมีคนคอยกำจัดจุดอ่อนตุ้มเม้งค่ะคุณแม่
เหรอ
ว้ามาเว้ย <laughs> คุณสาครับ จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ค่ะ
วันนี้คงกลับคนเดียวใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นคุณพาชื่นกลับไปกับคุณแม่เลยนะครับ
ค่ะ
คือว่าเออ แถวเนี้ยไอ้พวกโรคจิตมันเยอะครับ ผมกลัวได้รับอันตรายเหลือเกินครับ
เหรอคะ
ครับผมใช่ครับอันตรายมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่เตือน
<laughs> ครับ
ไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมไม่อยากเตือนอย่างเดียวครับอยากจะไปส่งด้วยจังเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะสาเอาตัวรอดได้ตอนนี้สาชำนาญทางแล้วนะคะไม่มีใครทำอะไรสาได้หรอกค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
น้องสาจ๊ะ เดี๋ยวก่อนเราจะกลับเนี่ย พี่ว่าแวะหาอะไรทานกันหน่อยดีไหม
สาคงไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่สาไม่สบายสาต้องไปส่งเงินให้แม่ค่ะ
จ้ะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้างั้นไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวพี่ไปส่ง นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ